ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างนี้เลยครับผม สวัสดีครับพี่กบผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม dragonball dokkan battle ผมนะ โอ้โห LR ตัวใหม่มาแล้วครับผมนะ กับ part สอง เดี๋ยวเรามาดูข่าว part สองก่อนดีกว่าครับผมนะ อ่ะ Rising Dragon Carnival ว่าและไม่ คือตัวแบบนี้ผมนึกไว้แล้วว่าไม่ต้องมาในแบบมันไม่คงไม่ใช่เหรียญแบบตู้ Legendary Summon อะกลายเป็นแบบนี้ซะงั้นเลยเหมือนเอ่อดกฮิตอะเออ โอ้โหก็มันค่อนข้างจะได้ยากหน่อยแต่ เอส เอส อาร์ มันเยอะไงก็จริงแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะได้ยาก แต่เห็นคนในกลุ่มเขาได้กันปับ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 เลยนะ เออ อะไรจะดวงดีขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถมันกันนะผม แต่ก่อนอื่นเลยมี Rising Dragon Carnival Pack ผมจัดมาแล้วเรียบร้อยร้อยกว่าบาทนะฮะ แล้วก็ Android เหมือนจะเอามาใช้ผ่าน อี ซี เอ แล้วก็โซลดราคา สอง ครั้งจัดแล้วเรียบร้อย นี่ครับ อี ซี เอ โกฮังครับผมนะ สวยเลยครับผมนะ โอ้โห ในที่สุดนายก็สามารถเก่งขึ้นได้แล้ว แต่ผมยังไม่ได้อ่านความสามารถตอนมัน Awaken เลยเนาะอันนี้อะไรนะโกฮัง Future อ๋อ อันนี้สำหรับใครที่อยากจะทำฟาร์มปุ๋ยโกฮัง Future ทรังก็ได้นะครับ ทรังจะเป็นตัว อี ซี เอ เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด อี ซี เอ ได้เหมือนกันครับสองตัวนี้เก่งเก่งเก่งนี่มาละทรังมาให้ทำเอ่อด่านนี้แล้วก็ Power อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าผมว่าถ้ามันมาแค่แบบ LR ห้า ปีผมก็ไม่เปิดครับ เพราะว่าไม่คุ้มแล้วก็แพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่เออถ้าผู้เล่นใหม่อะเหมาะนะสองตัวนี้เล่นได้ ถ้าจะแบบเอาไปผ่านด่านใหม่อย่าเพิ่งไปหวังผ่านด่านยากๆครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแล้วก็โว้ว โว้ว โว้วเอาละฮะผมรออยู่เลยไอ้พวกนี้ เมื่อไหร่เองจะ Awaken แล้วมีบทสักทีในที่สุดมันก็มาแล้วนะสำหรับเอ่อวิสวิรัสเซลซ่าคูลิซ่า จาเนมบู แล้วก็เจ้าแมน โอ้โห มาสักทีครับผมนะ ตัวนี้ผมยังเก็บไม่ครบเลยไอ้ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี้ก็มี อี ซี เอ เหมือนกันโหมันยกขย่มมาหมดเลยนะ อี ซี เอ เนี่ย จัดครับ แล้วก็ Dragon Ball History ด่านใหม่ แล้วก็อันนี้อะไร Special Event อืม อันนี้อะไรเอ่ย ด็อกคังเวเกนมันน่าจะเก็บเหรียญง่ายขึ้นป่ะ อันนี้น่าใช่นะ แล้วก็ Battle of God อันนี้กลับมาให้ทำเหมือนเดิมนะฮะ Story Event เหมือนน่าจะต้องเก็บเหรียญบิวป่ะ ดูว่าทางละ เก็บเหรียญบิวมาอัพอะไรพวกนี้ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ของเก่าเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนมีอะไรอีกไหม หมดแล้วครับผม มาดูที่กาชาใหม่กันครับผม กาชาใหม่นะฮะ นี่เลย อ๋อ perform one ulti summon ได้ปู่หนึ่งใบเหรียญฟ้า มันไม่ใช่เหรียญเหลืองไงมาเหรียญฟ้านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความสามารถมันเป็นอะไรบ้าง โอ้โห ดูข้างตู้ก่อนแล้วกัน ดูข้างตู้กันก่อน อือหืออันนี้ก็เก่งโอเคอยู่แต่ว่าไม่อยากได้แล้วผมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่แล้วใหญ่เลยนี่ไม่มี อี ซี เอ แต่ Awaken มันค่อนข้างโอเคอยู่ เอามาผ่านด่านสิบเจ็ด สิบแปด ได้ โอ้โห โอ้โห มากันเพียบ โอ้โห โอ้โห เออ อันนี้ผมยังอยากได้อยู่เพราะผมยังไม่มีนะตัวเนี้ย เท่าได้ก็ได้เอาตัวนี้ ไอ้นี่ไม่ต้องเอามา ไอ้วาเลนไทน์พวกเมียให้แลกมึงจะเปิดได้อีกเหรอ ฮะ วันวาเลนไทน์มึงจะมีมาให้แลกตัวมึง ยังจะมาอีก โอ้โห นี่แล้วใหญ่เลย โอ้โห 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 เออ อันนี้โอเคอยู่แต่ว่าก็ เฮ้ย พวกนี้มันแลกฟรีได้แล้วครับ ไอเนี้ย ไอเนี้ยก็แลกฟรีได้แล้ว ไอนี่ก็แลกฟรี อันนี้ โอ้โห อย่ามาเลยครับ โอ้โห แต่ละตัวครับ โอ้โห แต่ว่าที่เป็นผมหวังนะก็จะเป็นทรังตัวนี้ที่ผมยังไม่มี แล้วก็ทรัง LR ทรังตัวใหม่ ความสามารถ Connected Hope กับ Bond of Master and Disciple นะฮะ คีบวกสี่ เอช พี Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ตั้งต้น ตุ่ม ที่ไม่ใช่คีฟ้าเป็นคีฟ้า เอ้ยทำไมมันรู้สึกคุ้นๆว่าไอเอฟเฟกต์นี้ คล้ายๆ สิบเจ็ด สิบแปด เลยปะวะ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันคล้ายๆกันนะ เออ แล้วก็เมื่อเลือด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า บวกพลังป้องกัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มีโอกาสตีคีแปดเปอร์เซ็นต์และลด damage ที่รับ แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อได้เก็บลูกแก้วได้ ห้า ลูกขึ้นไปนะฮะ แล้วก็จะบวกพลังโจมตี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีโอกาสตี critical อีก แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเก็บลูกแก้ว ห้า ลูกขึ้นไปนะฮะ แล้วก็จะยิงถ้าไม่ตายแบบการันตีเลยก็เมื่อเก็บแปดลูกแก้วขึ้นไป ก็แนะนำว่าถ้าเปิดได้ สองตัวเนี่ย อัพคริไปเลยนะฮะ และคือจะเป็นโอ้โหเก่งนะ เก่งเอาเรื่องเลยนะ ก็คือสามารถเปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีเป็นจากสีอะไรก็ได้เป็นสีฟ้าใช่ไหม และก็เก็บ ห้า ลูกปกติสีอะไรก็ได้เนี่ย จะได้การตีอะไรลด damage ที่รับ แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีคริ แปดเปอร์เซ็นต์และเก็บลูกแก้วฟ้าจะบวกพลังโจมตีบวกพลังป้องกันบวกกันเป็นโอ้โหสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะสองร้อยแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะเออรวมกันทั้งหมดนะสองร้อยแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็รวมกับอ่าถ้าไม่ตายอีกครับจะแรงขึ้นมาอีกนะเนี่ยโอ้โหเอาว่ะและยิ่งตีเก็บลูกแก้วได้แปดลูกนี่โอ้โหสายนุกครับตัวนี้นุกนุกไหมมันก็ไม่นุกขนาดสิบเจ็ด สิบแปดนะผมว่าสิบเจ็ด สิบแปดราศีดีกว่าว่ะเพราะว่ามันนุกได้อันนี้เก็บลูกแก้วเพื่อทำเพิ่มทำให้ถ้าไม่ตายใช้ได้เยอะขึ้นเท่านั้นเองแต่เราต้องมาดูความสามารถ Active Skill กับการเปลี่ยนร่างของมันนะฮะ Exchange ไหนอันนี้เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันหนึ่ง turn แค่นั้นอันนี้ Raise Defense ถ้าใหญ่เพิ่ม Defense หนักมากครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูถ้าไม่ตายกันก่อนยังไม่เคยเห็นอือโกฮังทรัง Explosive Dance กลายเป็นอูซุยแล้วตอนนี้ โอ้โหแฟนคลับอูซุยร้องไห้เลยแม่มาแกงอะไรอูซุยวะเนี่ยแหมอูซุยครับผม ใครที่ดูดาบพิฆาตอสูรก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฮะนี่โอ้ยคล้ายๆนี่เลยอ่ะต่อไอ้ค่ายคล้ายๆท่าทรังแดงอ่ะดีจริงโอเคเดี๋ยวดู Active Skill ครับใช้ได้ต่อเมื่อเลือด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่านะครับเริ่มจาก turn ที่สามแล้วก็เปลี่ยนตัวละคร Exchange เป็นโกฮังคนเดียวเลยถ้าโกฮังคนเดียวคีบวกแปดนะผมนะแล้วก็คีบวกแปด ห้า turn ก็คือจะใช้ทำให้ตายได้ง่ายขึ้นครับตอนเริ่ม turn นะเออแล้วก็พลังโจมตีบวก สองร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพลังโจบวกอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> แล้วยิงโอแล้วก็ยิงไม่ตายแน่ๆผมนะถ้าเก็บคีแปดลูกเหมือนกันโอเคแล้วก็อ่าความสามารถ ในการมองท่าไม้ตายศัตรูเมื่อเลือด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่า อันนี้ใช้ยากไปหน่อยนะฮีชุบได้ด้วย เฮ้ย โกฮังสามารถชุบได้นะฮะ โอ้ สามารถชุบได้ อะไร revive with แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี โอเค ก็คือตายปุ๊บเกิดใหม่ แปดสิบห้า เอช พี เมื่อแค่เอ่อ เมื่อตัวละครตายเหรอ เอ๊ะ ก็คือตัวนี้ต้องโดนยิงตายเหรอหรือไงวะ ใช่ไหม แล้วก็คีบวกห้า defense บวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage โดยลดลด damage ที่ได้รับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอนเริ่ม turn ก็คือชุบง่ายมากเลยนะ เมื่อเลือด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่าใช่ไหม ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่า ตายก็ชุบได้เลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเหมือนแบบเหมือนแบบมันต้องเปลี่ยนร่างเป็นตัวเนี้ยถึงจะชุบได้ไง เออเหมือนแบบเปลี่ยนปุ๊บมันก็ได้ชุบปั๊บเลย ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเปลี่ยนปุ๊บได้ชุบปั๊บเลย แต่มันก็เล่นในด่านยากๆได้นะ มันต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย แล้วมันถึงจะเปลี่ยนร่าง Exchange เป็นโกฮังได้ ขอดูตัวอื่นก่อน อ่าโอเค ก็คือตัวอย่างเช่น Ultra Instinct หรือ Vegeta อ่าหกปีเนี่ย ก็คือโดนตัวไหนตีตายก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ย ต้องให้มันโดนตีตายเองถึงจะถึงจะถึงจะเอฟเฟกต์เกิดนะครับตัวนี้ ถือว่าค่อนข้างใช้ยากนิดนึงนะ LR มาเปาะๆมาตายอย่างเงี้ย เสียชื่อ LR หมดนะฮะ โอเค ความสามารถครับ เพิ่มพลังโจมตีหนึ่ง turn โอเค แต่ความสามารถมันเก่งนะ เออ บวกก็คือหลังจากฟื้นปุ๊บ คือแทงจัดเลย ลด damage ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกพลังป้องกันอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เออ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู link skill ของตัวนี้บ้างดีกว่าครับผม Saiyan Warrior Race ตัวนี้ถ้าจะใส่คู่กันถ้าใส่กับทรังได้ เออทรังตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะ เดี๋ยวก่อนนะต้องดูก่อนว่า cat มันอยู่อะไรได้บ้าง Connected Hope Hybrid Saiya Future Saga Android Cell Saga All Struggle Powerful Comeback แล้ว Bond of Master and Disciple ก็น่าจะอยู่คู่กับพวกโกฮังดีๆป่ะ โกฮัง เพราะว่าแต่ละตัว โกฮังทรังอนาคตอย่างเงี้ย ผมว่านะ เนี่ย Dismal Future อยู่กับทรังอนาคต โกคูแบล็กอะไรอย่างงี้ก็ได้ อ่า Prepare for Battle คีบวกสอง อันนี้ใช้ได้กับหลายๆตัวอยู่แล้วนะ ใช้กับพวกอะไรได้บ้าง พวกเหล่าอนาคตเนี่ย เอ่อนี่ทรังใหม่ก็ได้ แต่ทรังใหม่ไม่ค่อยอยู่กับพวกนี้ดีอยู่แล้ว อืม ยังไม่ค่อยมีนะตัวนี้ก็มีทรังอนาคตตัวนี้ที่น่าใช้ ตัวอื่นมีอีกไหมเอ่อ Prepare for Battle อันนี้เพิ่งดูไปเมื่อกี้ Fierce Battle อันนี้ไม่ต้องดูอยู่แล้ว อ่า Saiyan Lineage Saiyan Lineage เอ่ออันนี้ก็ใช้ได้กับหลาย ๆ ตัว ค่อนข้างใช้ได้นะ อยู่กับทีมพวก Powerful Comeback อ่า Powerful Comeback ได้เนาะ เนี่ย Powerful Comeback อยู่กับพวกเหล่าโกคูอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม Saiyan Lineage อยู่กับเบจิต้าโกคูอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ผมว่าเก่งจริงไฮบริดไซย่าไหม แต่ส่วนใหญ่ผมเจอแต่อะไรวะ เจอแต่ pure ไซย่าล้วนๆเลย ไฮบริดมันก็มีนะ ไฮบริดมันก็มี แต่พวกแบบอะไรอะตัวไฮบริดเก่งๆ มันไม่ได้อยู่ในเนี้ย ใช่ไหม อยู่ปะมันต้องอยู่ดิ เออให้พวกแบบโกฮังเขียวงี้ก็ไม่อยู่อะเนี่ย เออโกฮังเขียวไม่อยู่ อ๋อ น่าจะอยู่ข้างล่างปะ ไม่อยู่เลยนะโกฮังเขียวโอ้ โกฮังเขียวไม่อยู่อยู่กับใครได้อีกบ้าง อ๋อนี่คือตัวเก่าเนาะ อยู่กับตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็ได้อะเนี่ยโอ้แนปแนปปะวัดไอ้นี่อันนี้ตัวอะไรก่อน มาจากไหนวะตัวนี้เดี๋ยวก่อนไอ้แนปปะนี่มาจากไหนวะเฮ้ยทำไมผมผมตามข่าวนี้ไม่ทันวะเนี่ยเดี๋ยวนะแนปปะมาจากไหนวะผมต้องลอง search ดูก่อน เอ่อก็น่าจะมีแค่นั้นปะเอออยู่กับพวก โกฮังอะไรอย่างนี้ได้อยู่ อันนี้น่าจะถัดจัดทีมง่ายอยู่นะจริงจัดทีมง่ายอยู่อยู่กับพวกเอ่อไฮบิไซย่า แต่พวกนี้มันไม่ติดพวกแบบอะไรอะอินไฟเตอร์นี่อะไรวะอินไฟเตอร์นี่บวกอะไรโอ้บวกพลังโจมตี อินไฟเตอร์นะฮะ อันนี้อยู่กับจีเลนเหรอโอ้โหตัวนี้อยู่กับทีมได้ค่อนข้างยากอยู่นะเนี่ย โอ้อยู่กับใครได้บ้างวะเนี่ย อินไฟเตอร์โอ้โหนี่อยู่ยากมากอ่าอยู่กับเกสไซยาแมนเหรอ อ่าโกฮังเดี๋ยวโกฮังสีเขียวอยู่ไหมโกฮังเขียวไม่อยู่อ่ะเป็นไปได้อะเนี่ย โหแต่ละตัว โหอยู่ยากมากอะลิงก์เนี้ยแต่ถ้าถ้าได้นี่คือดีอยู่นะ เอา วีเดลอะไรอย่างงี้เหรอ ตัวนี้สามารถอยู่กับมันได้บ้างอะผมหาไม่เจอเลยตัวนี้ ตัวนี้ผมคิดไม่ออกจริงวะ จะให้มันอยู่กับใครอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อ๋อเอา struggle พวกนี้ได้นะแต่ละตัว อยู่ Android Cell Saga นี้ไม่แน่ใจว่าว่าจะอยู่ได้ไหมได้เออ Android Cell Saga ได้ Android Cell Saga ได้เลย Born Master Disciple ก็น่าจะจับคู่กับโกฮังพวกอนาคตอะไรพวกนี้ผมว่าดีเว้ย อ่า Join Force เฉยๆ Powerful Comeback ก็โกฮังนะ Collected Hope โอ้โหอันนี้จัดยาก Collected Hope อะโกเทน Cruise โกฮังอ่าได้อยู่ครับโกฮัง แล้วก็โกฮังพวกนี้ได้อยู่โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูเลยครับผมนะเดี๋ยวเราขัดดวงกันก่อนก่อนไป <laughs> ขัดดวงกันก่อนโอเคปุ๊บปุ๊บไป ฟ้าพอให้อืม เออเกลือไปเลยเกลือไปเลยอย่างนั้นแหละใช่ เออเกลือไปเลยไม่สนใจแล้วเกลือไปเลยแบบนั้นน่ะเราจะได้เปิดของดีๆได้จากกาชาใหม่ เดี๋ยวเราก็ใช้ตั๋วเดี๋ยวเราก็ใช้ตั๋วตั๋วเป็นอย่างสุดท้ายที่เราจะใช้ครับ เราจะใช้อย่างอื่นกันก่อน โอเคไปข้าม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  ขอเกลือล้วนๆ เออนั่นแหละเกลือล้วนๆนั่นแหละที่ต้องการนะฮะโอเคมาครับไปไปอันแรกสุด เอ่อปึ๊บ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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นปั๊บอ่ะมาโกฮังครับ เราหวังนายแค่ตัวเดียวหรือ LR ตัวอื่นก็ได้ไม่เอานายก็ได้แต่เอา LR ตัวอื่นที่ผมยังไม่มี ขอแค่นั้นพอ let's go ไปครับ มา มาวิสมากับบิวเลยไหมมา ไอ้ทังโกเทนโอเค แต่น่าจะ เอส เอส อาร์ สามตัวอยู่แล้วปะวะอู้ อู้เดี๋ยวก่อนนะทรังโกเทนแล้วก็ ไม่แปลงร่างเอาละ สองครั้งได้ไหม โอ้โหเออไม่ใช่อะ ไม่เอา โอ้โหมาเปิดมาเป็นอย่างนี้ก็ไม่เอานะเว้ย โอ้โหกระจกแตกครั้งเดียว โอ้โหทั้ง อ่าอีเซลนี่ผมเต็มแล้ว อืมถ้าเป็นเอามาใช้กับตัวอื่นได้ไหมวะเนี่ยโอ้โหอย่างหนักเลย อืมหนักมาก อืมไม่เหลืออะไรแล้วโอ้โหไม่เหลือแล้ว อืมเบตัวนี้อีกแล้วโอ้โหเหรียญฟ้าด้วยนะขอเหรียญเหลืองได้ไหม โอ้โหเกลือจัดเกลือจัดจัด มารอบนี้ เราไม่ต้องขัดดวงเรากดไปเลยครับ รอบนี้เราดวงเราเกลือไปแล้วมารอบนี้แหละดวงเราจะมาครับ เฮ้ยจะปึ๊บปิกโกโลยำฉาหนักกว่าเดิมอีกโอ้โห ไม่ไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลยครับโอ้โหเกลือจัด เกลือจัด เฮ้ย เอส เอส อาร์ สามตัวจริงปะเนี่ย สายสามให้หน่อยเอออย่าอย่านะนั่นไงสายก๊อต เฮ้ยสายก๊อตหวังเอา เอส เอส อาร์ มากกว่าสามตัวแล้วขอตัวที่ผมยังไม่มี ไม่แคร์ตัวอื่นแล้วอะมาไม่หวังอะถือว่าเราไม่หวัง แอล อาร์ แต่อยากได้ โอ้โหเอาอีกเลย โอ้ย เกินไปโอ้ โอ้ย มาแล้วอยู่ดีๆก็ได้เฉยโอ้โห โอ้โห โดกฮิตว่ะ อู้ไม่ไม่ไปเลยตัวนั้นไปเลยโดกฮิตครับผมมาอย่างเซอร์ไพรส์ โอ้โหต่อไปต้องได้แล้วมั้งเนี่ย ต่อไปต้องได้แล้วมั้งมาอีกตัวนี้ โอ้โหคุริลินโอ้เอ้ยเอาเบจิโต้เก่าแม่ถ้าห้าปีมาอยู่นี่ก็เราก็จะตกใจหนึ่งโอ้โหได้ เอส อาร์ เยอะมากได้กะและได้ฮิตคู ฮิตดกดกฮิต เพิ่งจะใช้มันผ่านไอ้ Super Battle Road ไปมันนายมาช้าเกินไปแล้วอะแต่ก็ใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์นะครับโอ้โหดกฮิตมาแล้วโอ้โหดีมากเลยครับผมอ่ะ สักห้า <laughs> สักห้าแล้วพอแล้วสำหรับกาชาตู้นี้ โอ้ทรังมาคนเดียวไม่น่าไม่น่ามีอะไรทรังนี่นี่เป็นสัญญาณหรือเปล่านี่เป็นสัญญาณหรือเปล่า สัญญาณแห่งความโชคดีเหรอไม่ใช่สัญญาณแห่งความเกลือแม่ โบเขาให้โอ้โหหมายเลขสิบเก้าครับไม่เอา โอเคกลับกลับกลับโอเคต่อไปมาที่นี้กันเราต้องไปกดดวงแล้วแหละเพราะเมื่อกี้ดวงเรามาเต็มเต็ม ฮิตคูตัว แอล อาร์ เขาเรียกว่าตัวเก่าปะไม่ดิจาเนมบ้ามา เป็นจาเนมบ้าก่อน ไม่ดิดกคูแล้วก็จาเนมบ้า ตัวจาเนมบ้าเป็นตัวล่าสุดครับไม่ใช่ดกคู เอ้ยไม่ใช่ดกคูดกฮิตแต่ผมได้ดกฮิตผมโอเคแล้ว <laughs> ได้ดกฮิตมาโอ้โห ของดีโคตรๆครับอยู่ดีก็ได้ของดีว่ะโอ้โหนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้ <laughs> ดกฮิตว่ะดกฮิตอ่ะดกฮิต มารอบสุดท้ายครับ ขอตัวนี้ เดี๋ยวรอบนี้ผมเปิดกาชาเบจิต้าไปเลยผมไม่อยากรอแล้ว รอบนี้ผมรู้สึกว่าดวงมันมามันต้องได้ LR เบจิต้าด้วยบ้างเด็มาตั๋วมา เอาไปเฮ้ย เอส เอส อาร์ การันตีไหมตัวนี้ อู้สามเกลอสามกากครับผมนะสามเกลอสามกากมาคุริเดโอวาริดะไหม อือหือไซยะหนึ่งครับขอไซยะไซยะสามไซยะสี่ไปเลยไซยะไซยะก๊อตไหม โอ้ไซยะไม่ก๊อตว่ะเฮ้ยไซยะสามเองเหรอ หนัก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 โอ้โหเบบี้ไปไกลๆดิโอ้โหคิมิโตะใครไปไกลๆอืมสิบแปดไปไกลๆโอ้โหฟาชาหนักกว่าเดิมโอ้โหมึงอีกแล้ว โอ้ยหนักเลยครับอันนี้โหนี่แย่มากรอบนี้ถือว่ารอบที่เกลือมาก โอ้โหสิบเจ็ดตัวนี้ผมแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ เดี๋ยวไปอัพตัวอื่นได้โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดเบจิต้ากันเบจิต้านี่เราเปิดกันย้ำๆห้ารอบ มาครับเอ้ยสี่รอบ ไม่ถึงห้าว่ะขาดไปอันนึง โอเค ปึ๊บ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 มากันหมดมากันหมดเบ ผมไม่อยากจะกักแล้วขี้เกียจกักแล้วจริงๆกะจะรอเคลียร์หมดก่อนแล้วค่อยเล่นเพราะผมแต่ผมยังไม่รู้ไงว่าผมจะ เคลียร์หมดตอนไหน เพราะว่าอีกสองด่านมันยากเหลือเกินอีกสามด่านท้ายมันยากเหลือเกินโอ้เบเบโอ้โห อือหืออือหืออือจอมมันเบได้อยู่นะจอมมันเบ ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเอาไปขายทิ้งได้เอ้ยขายไม่ได้อีกว่าขายไม่ได้ ทำตัวซ้ำไว้โอ้โหปิกโลเจ้าสื่อ อ่ะมา อือหือ LR B ตัวเดียวแล้วถ้าได้ LR B คือผมเฮลั่นเลย ถือว่าถ้าถือว่าเราจะได้ LR สองตัวในในคลิปเดียว แต่ได้ถือว่าเราไม่เจ๊งละรอบนี้โอ้โห แต่ก็ได้อยู่ตอนนั้น อู้หูอู้หู อู้หู เฮ้ยมันให้กี่ตัวเจ็ดตัวใช่ไหมเฮ้ยโอเคอะเนี่ยมันได้ อี ซี เอ ตอนครบรอบเจ็ดปีครับ ตอนนี้ผมได้ครบอย่างนี้ผมจำไม่ได้นะน่าจะได้ครบแล้วก็จะเก็บไว้ตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้เอาไป อัพเป็นปุ๋ยให้ตัว อี ซี เอ มาได้ อี ซี เอ เจ็ดปีแน่นอนครับตัวนี้ ทางญี่ปุ่นเขาการันตีมาแล้วอือหือสองเตี้ยมา ไม่มีอันไหนเข้ากลุ่มเลย โอ้โหไม่มีอันไหนเข้าเลยสักอัน มันจะไม่ได้สักอันเลยเหรอวะ เฮ้ยอู้เสียสามเอาแล้ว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 แปลว่าได้ เอส เอส อาร์ การันตีแน่นอนครับรอบนี้แต่ว่าไม่รู้คืออะไรอืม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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหเบตัวนี้ ไอ้สองตัวไอ้ไอ้ไอ้ดกไอ้ดกกับไอ้ตัวนี้ อี ซี เอ สักทีเหอะ <laughs> ไม่ อี ซี เอ สักที ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย มารอบสุดท้ายครับสำหรับอันสุดท้ายเนาะ โอ้โหสิบเจ็ดเบสิบแปดเบสิบอืม อือหือเกลี้ยงเลยรอบนี้ กระจกแตกวะเนี่ย เฮ้ยรอบนี้กระจกแตกหน่อยเหอะ กระจกแตกให้หน่อย เป้ง เจ๊งเลย เบจิต้านี่อย่างเจ๊ง โอ้โห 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 เบจิต้าอย่างเจ๊งครับ เอ้ยเออแต่ถือว่าโอเคอ้ายนิดนึงอันนี้นิดนึงอีกนิดนึง เราใจใจเราสู้ ใจเราสู้ครับ มาโกหังห้าดอกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาโกหังห้าดอก let's go ไปครับผม let's go มาครับโกหังห้าดอกมา ชึบ อือหือโอ้เอาปิกโกโลมาได้ไหมวะเนี่ย เกลือเกลือว่ะ เกลือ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  โอ้โห ไม่ขึ้นอะไรเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนมัน โอ้ ไม่ขึ้นอะไรเลยเมื่อกี้ไซย่าหนึ่งก็ไม่ขึ้นน่ะ โอ้ ไปพอพอพอครับ โอเค แต่ว่าถือว่าโอเคไหมผมว่าโอนข้างโอเคนะ เพราะว่าผมได้ตัวละครที่ผมไม่มีอย่าง <laughs> เดี๋ยวก่อนไปที่นี่ก่อน แอล อาร์ กาชา เป็นฮิตอ่ะใส่ไปแล้วก็ตัวใหม่ที่ผม อ๋อ ตัว เอ๊ะ แอล อาร์ มีอะไรอีกบ้างวะ ตัวที่เป็น แอล อาร์ จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าแค่นี้ก่อน เออ ตัวใหม่นะฮะ แอล อาร์ ตัวใหม่โกคูแบล็กก็ยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย มีตัวนี้มาเพิ่มไหมเนี่ย ปูผมก็หมดแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแต่ละตัวที่ผมต้องลองไปเคลียร์เคลียร์ตัวละครด้วยก็โอเคนะฮะ ก็นั่นแหละกับการมาเปิดกาชาโกฮังนะฮะ ไม่ได้โกฮังไม่เป็นไรได้ฮิดกดกฮิตโอเคแล้วผมพอใจนะฮะ โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจผมทำคลิปและคอมเมนต์ดีต่อไปด้วยนะฮะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมเข้า Discord และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะ